สื่อดังอังกฤษอย่างเดลลี่เมลรายงาน เหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะกลับคำไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาบิดเดเคอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งเพราะ erik ten hag ผู้จัดการทีมไม่ชัวร์ว่าประตูชาวสเปนจะได้เป็นตัวจริงต่อหรือไม่ ดาบิดเดเคอา นายทวารดีกรีทีมชาติสเปนกำลังเผชิญกับปัญหาในการต่อสัญญาทีมแมนยูไนเต็ด โดยที่ทีมต้องการให้เขาลดค่าเหนื่อยลงอีกแต่ถ้ายังไม่มีการเซ็นสัญญาภายในสามวันเดเคอาสามารถเป็นฟรีเอเย่นต์และมีสิทธิ์ที่จะเซ็นสัญญากับทีมอื่นได้ ดังนั้นหาก เดเคอา ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยดังที่ทีมแมนยูไนเต็ดต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปอาจเป็นว่าเขาจะถูกปล่อยจากทีมหรือเขาอาจเลือกที่จะต่อสัญญากับทีมอื่นแต่นั้นก็เป็นสิทธิ์ในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ เดเคอา เอง เดลี่เมลยังรายงานอีกว่า ten hag ผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดก็ออกมาบอกว่าส่วนตัวยังไม่แน่ใจว่าดาบิดเดเคอายังคงจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทีมเช่นเดิมหรือไม่ สุดท้ายนี้ทั้งเขาและทีมจะต้องตัดสินใจที่ดีที่สุดถ้า เดเคอา ตัดสินใจที่จะออกจากแมนยูไนเต็ดเขาจะต้องมองหาทีมใหม่ที่เขารู้สึกว่าเข้ากับเขาและในขณะทีมแมนยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องหาผู้รักษาประตูที่เหมาะสมที่จะแทนที่นายทวารดีกรีทีมชาติสเปนเข้ามาเป็นมือหนึ่งแทน